สร้างข่อยสมบูรณ์เท่าสิถามผู้สาวเนี่ยอืมมาแต่ไสล่ะเจ้า
มาแต่บ้านค่ะ
เออ
โอ้ยคิวขาด
เอาข่อยสิรู้จักน้ำเจ้าหรือบ้านมันก็หลายบ้านตัวบ้านละบ้านไหนล่ะ
บ้านอยู่จังหวัดอุบลค่ะ
อยู่ในจังหวัดอุบลเลยบ่
อยู่อำเภอเดชอุดมค่ะ
อ๋อ
อำเภอเลดอุลม
โอ้ย เดชสนอกเขาบอกว่าเลดดอก
โอ้ยบ้านข่อยเอิ้นแต่เลดอุลมล่ะ
บ้านเจ้าอยู่ใส
อยู่อำเภอบ้าดิน
โอ้ทางผ่านตัวท่านนี่
บ่ผ่านจะได้ก่อนที่ไปเลดอุลมมันต้องผ่านบ้าดินก่อน
เป็นไงฝ่าฝนทางบาดิน
ลีโพด บ่เคยแดงบ่เคยแหงดอกเขาได้ตกตกเด่นตกหัวนี่บ่เดิกบ่เดวง่ายได้ดิ้นเด่นดิ้นหัวย้อนแนว ได้อยู่ตะดอดประเภทน้ำอยู่ท้องดอง เด็กน้อยบ่กล้าแดนเด่นอย่ามันมึนอย่ามันดม
เอ้ย
แดนเด่นน้ำเดินบ้านขี้ดินมันนังเดเองเดวเนาะบ่ได้มืนดมคู่พันดมคู่นี่เดียดดังบ่ได้ดิดดิด แต่น้ำไหนมันก็ได้อยู่บ่เต้าแล้วว่าน้ำมันลิ้นไหลอยู่บ่ขาดไหลได้ไหลรอยรอยรอยลงตองดองไหลลงตองดองก็ลงแม่มุ่นไหลรวยรวยโอ้ยไปหันตะไคร้ดุนดุนดุนน้ำด้นตีบด้นแดนเด้อ
โอ้บอกพี่บอกน้องเยอะเดี๋ยวไปดงเดียเด้อ
ว่าเป็นตะดงดอกน้ำหัวหันตะไคร้รวยรวยดงเดียเดียบ้าดมอันตะได้
เอ้าน้ำน้ำสิไปสิมาไปจังไดสัน
ที่ไปที่มาที่ยากยังกันน้อยที่มาฟังบ้าดินเนาะก็นั่งซ้ำดอนตัว
บ่
นั่งซ้ำดอนเด่นดอยดอยเข้าเดียวก็หอดบ้าดินหอดกระเดี่ยวไส้ก็บหัน
เขาไปยังอ่ะ
ดอเด่นตะดาดอเด่นดอหัวเป็นตันดะ
บ่
ไปเท่านี้ยังมาดอเดียนไหนกู
บ่ได้ดอเดียนฝันนึกว่าเจ้าจะไปซื้อผักกระโดนเมื่อกี้กับดาบปลาดุก
อันเฮ็ดงานหยังล่ะอยู่ทางบ้านพุ่น
เฮ็ดนาค่ะ
อันมีผู้เฮ็ดให้เฮ็ดนาซอยไปเนาะหาลังเทีย
บ่ทันมีค่ะ
โอ้ยเถ่าๆจังผู้ว่าอยู่ในสิมีสิทธิ์วะเนาะครับ
บ่ติดอกค่ะ
มีสิทธิ์
อีดา อีดาจะสไปเบ้าเด่นเท่าดอยที่ได้ตาย เดี๋ยวจะมาอยากเดียได้น้ำมูอีก
มี มีสิทธิ์จะบ่เอา
มีสิทธิ์
อืม
มีสิทธิ์สิเผาไว้ไว้นี่แล้ว
โอ้ย โอ้ยเอาไงมาตั้งเป็นคนเว้าจังสั่นปากบ่ขอบก็แท้เว้ายังบ่เก่งอกเก่งใจล้มปากเว้าไปโลดคิดอันก่อนที่
นัดอารมณ์เลย
ติงชิงสิละสิเผาสิเผา
อืม
เฮ้ยก่อนเขาสิเผาเขาก็โยนใครเลือกมองเขาเราก็เห็นว่ากัน
แม่น ห่วย
เนาะเนาะเอาเนาะ
บ่
จะเอา
เจ้ามันนี่ไปข้องเดียวก็ถงใหญ่นั่นล่ะ
อยู่ทั้งอุบลบ่แรงบ่แห้งที่นั่นล่ะเนาะ
บ่ค่ะ
บ่แดงดอก
ฝนดีลี
อยู่ทั้งขอนแก่นบ้านใดก็แรงแน่พร้อมเพิ่มเลยล่ะ
เป็นจังได๋แหละเมื่อ
เกิดมากูไม่เคยเห็นดอกแรงพ่อเฮิมเฮิม มาสร้างเป็นคนอายเป็นแต่ ก็ว่าเต็มที่เลยเปียงเดิมปันบักฮุ้งไหมพ่อเฮิมเฮิมนี่แหละปะนะ
มันก็บ่แรงอีหลีเว้ยล่ะพร้อมเพิ่มนี่วะ
เฮ้ยจะไปว่าบ่แรงอีหลีเจ็ดปีไปเจ็ดเดือนแม่งหรอบ้านเถาใหญ่ยมบ้านป้าสานอำเภอประยืนจังหวัดขอนแก่นจักแรงบ่แรงละบ่อนเว้าพื้นกันในที่เว้าสู้ฟัง ตื่นมายามเช้าปล่อยงัวปล่อยควายออกจากคอกจากหลักถือไม้ลำปอน้ำก้นวุ่นวุ่นเด้ขี่งัวขี่ควายตกปอกไม้ลำปอเสียบปั๊บจองแล้ว
เอ้า คือเหตุจังสั่นไอ้
จองไว้แต่ควายกูจีนตัว
ที่